ว่างไหม โอเคอะ
สักสองลูกนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
Hello Universe พลอยนะคะอมองจินคาเซ่ Miss Universe ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อ่าไหนๆมาแล้วจับไมค์แล้วตอนนี้ให้น้องพลอยรับบทพิธีกรสาว
ว้าย
ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะคะ ที่เราจะมาเก็บตัว นี่ค่ะเพื่อนๆแต่งตัวกันโหคนนี้ชุดแบบอลังการมากค่ะ ดูเป็นซินเดอเรลล่านะคะ จังหวัดอะไรคะ
ค่ะ
นนทบุรีชื่ออะไรคะ
เนยอาภาอาภากรพึ่งเมืองค่ะ มิสยูนิเวิร์สนนทบุรี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ทุกคนรู้สึกไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
อ่าตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ก็เจอคนสวยแล้วก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ละค่ะอ่า
ตื่นนะ ไม่ตื่นเต้นละเออเตรียมตัวลงทะเบียนแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเร็วมากเลยค่ะทุกคนมาก่อนเวลากันฉ่ำเลย เดี๋ยวขอขอถ่ายรูป
ไปคุยกับเพื่อนๆด้านโน้น
เดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนๆด้านนี้กันนิดนึงนะคะแพร นี่ค่ะกำลังต่อคิวเลยค่ะ นี่ว้าวอ่ะเราเริ่มที่น้องราชบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้เขาอายุเท่าไหร่เองคะ
สิบเก้าปีเองค่ะ
สิบเก้าปีเองค่ะทุกคนแต่ว่า speech ดีมาก
ขอบคุณมาก
ค่ะหนูเป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ
ลูกครึ่งอเมริกา
อเมริกันค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะยังไม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อทาร่าดิจิทามาร์ชลค่ะเป็นมิ
ดังกว่านี้นิดนึง
ทาร่าดิจิทามาร์ชลค่ะ ใช
Yes นะชาร่านะคะ
่
น้องชาร่าค่ะ ไปคนต่อไปค่ะ ชุดสีเขียว glitter glitter สวยจังเลยค่ะคุณพี่
ขอบคุณค่ะอยู่ก็สวยมากเนเน่ค่ะชลบุรีค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชลบุรีนะคะ สาวชลบุรี สาวชลบุรีต้องแซ่บไหมคะ
แซบอยู่แล้วค่ะจังหวัดเราก็แซบ
จังหวัดแล้วก็แซ่บ
ตัวแทนก็ต้องแซบค่ะ
ก็ต้องแซ่บค่ะ ไหนโชว์ข้างหลังซิโชว์ สวยมากค่ะทุกคนอ่ะนี่นะคะก็คือจะเป็นโต๊ะลงทะเบียนของเรานะคะ จะมีสี่ที่นั่งแล้วก็ทุกคนก็เตรียมตัวในการลงทะเบียนเซ็นสัญญาอะไร แล้วก็รับคีย์การ์ดกันกลับบ้านนะคะเอ้ยไม่ใช่กลับบ้าน กลับไปห้องค่ะว้ายกลับบ้านกลับบ้านได้ไงคะ <laughs> อุ้ยยังไม่กลับบ้านนะคะทุกคนอุ้ยพี่ชามแซวเลยอ่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ อาจจะชุลมุนวุ่นวายนิดนึง แล้วก็ด้านล่างจะมีสื่อค่อนข้างเยอะ นี่ค่ะต่อคิวกันหนึ่งสองสามอ่ะ bye bye กันอ่ะคุณกิฟต์
สวัสดีค่ะ กิฟต์กมลพรทองพล มิสยูนิเวิร์สนครศรีธรรมราชค่ะ
ว้าวดูสิชีสูงขนาดไหนเนี่ย รู้สึกไม่สูงเลยอ่ะ
เออ
รู้สึกเตี้ยเลยอ่ะทุกคน
แหมแต่ก็ถูกค่ะ
อืมชุดรากยาวเลยนะคุณกิฟต์
คุณเพอก็มาสีแดงนะคะ
อ่ามาสู้กันค่ะ ไปกันต่อค่ะอ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสินวรินทร์ภูผาแร่มิสยูนิเวิร์สตราดค่ะ
จาน
หลินปาริชาติสิริบุญพานิชมิสยูนิเวิร์สสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์ค่ะอ่ะ มา เราไม่ต้องกลัว
มงกุฎสวยมาก
Thank you
มิลิซาจัสมินมารี Miss Universe แม่ฮ่องสอนค่ะ
แม่ฮ่องสอนนะคะ หนูอายุเท่าไหร่นะคะ
สิบแปดค่ะ
น้องก็สิบแปดค่ะ มีเด็กๆกันเยอะมาก เก่งกันมากเลยค่ะ มาประกวด Thank you. You're so beautiful as well. <laughs> ใช่ เป็นยังไงบ้างคะ
กลัวนิดหน่อยค่ะ
โอ
but พี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ
้
แล้วก็ทุกคนช่วยหนูเพราะว่าหนูเอ่อภาษาไทยหนูไม่ได้แข็งแรงมาก แล้วก็ทุกคนช่วยหนูค่ะ แล้วก็ yes
เก่งมากแล้ว พูดได้ขนาดนี้เก่งมากไม่ต้องกลัวนะ You're doing really good.
thank you ค่ะ Thank you.
Yeah.
You look so pretty, bro.
<laughs> Thank you. <laughs> น้องมิลลีนะคะ โอเค มา มาดูบรรยากาศข้างล่าง คือจริง ๆ แล้วอ่ะ ข้างล่างเราอ่ะ สื่อมวลชนเยอะมาก แฟนคลับก็มี มาดูกันค่ะ แพนไปด้านล่างได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าย เห็นพี่วีวีไหมคะทุกคน ชุดแดงเหมือนกับพลอยเลยวันนี้ ว้าย ชนกัน พี่วีวีจากด้านหลังก็สวยแล้วว้าว ดูสิพี่ๆเขาแบบมาถ่ายกันเต็มแฟนคลับมาเพียบเลย จริง ๆ ก็อยากลงไปทักทายหน่อย แต่เราอยู่บนอยู่ด้านบนไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยลงไปทักทาย ชนลงทะเบียนใช่ค่ะ เป็นบรรยากาศลงทะเบียนกันก่อน นี่เลยโรงแรมของเรานะคะ จะมีความคลาสสิกนะคะ จะมีอ่าฝั่งนู้นก็จะมีchandelier ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ประตูอลังการมากจะมีตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสีทองนะคะ เครื่องประดับสวยมาก hall ของเรา เอ๊ะ ตรงนี้เราจะเป็นอ่านี่ไง backdrop ของเรานะคะ Welcome the universe first day party นี่ค่ะ เขามี backdrop สวยๆให้ค่ะ อันนี้คือทางทางโรงแรม Golden Tulip เป็นคนทำให้นะคะ สวยงามมากเลย เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินตามธีมของ Miss Universe Thailand เลยค่ะ เอามาชุดสีทองนี้สวยจังเลย อุ้ย สวัสดีค่ะ น้องเลยนะ อ่ะ เราไปไหนกันต่อดีคะ เราไปลงชมบรรยากาศด้านล่างกันก่อนไหมคะ เดี๋ยวจะลงข้างล่างไปหาพี่วีวีดีกว่าค่ะ ทักทายคุณพี่ เราก็ ใช่เหมือนเขาค่อยๆมากันเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะอยู่ด้านล่างเพราะว่าพี่ๆสื่อมวลชนอะอยู่ด้านล่างค่อนข้างเยอะ แล้วก็แฟนคลับเนาะนี่เลยวู้ Hi นี่เรามาเราจะเดิน อุ๊ย นี่จังหวัดอะไรคะ ใส่ชุดสีขาวสวยงาม สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะมิสยูนิเวิร์สอุทัยธานีค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ่าปลายฟ้าไข่ทุมมาค่ะหรือว่าน้องปลายฟ้าค่ะ <laughs>
ค่ะ คุณปลายฟ้า อ่า น้องปลายฟ้ารู้สึกไงบ้าง มาวันแรกเลยค่ะ
วันนี้ใช่ไหมคะ
การเก็บตัววันแรกเลย
ค่ะก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เห็นพี่ๆทุกคนเนี่ยสวยกันมากๆเลยค่ะ
ใช
โดยเฉพาะพี่พลอยสวยมาก
่ อุ้ย เขินแล้ว อย่าชมเยอะ
จริงๆค่ะ
ทุกคนสวยหมดเลยอ่าแล้วเราเตรียมตัวมายังไงบ้างคะในการมาประกวดครั้งนี้
ขอบคุณค่ะ ก็เตรียมพร้อมค่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย วันนี้ก็มีเอ่อเตรียมที่มาร์กหน้ามาด้วย
อ่าถูกแล้วค่ะเราต้องบำรุง
ค่ะที่มาร์กหน้าวิตามินซีใช่ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็เตรียมความพร้อม
ต้องเตรียมค่ะอุ้ยเครื่องเพชรก็สวย
อย่างหนัก
ขอบคุณนะคะ
นะโอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อขอบคุณค่ะ ไปะเดิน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 เราจะต้องเดินลงบันไดกันก่อนนะคะทุกคน บันไดคืออลังการมากงานสร้างนี่เลยเขามีการแบบวาดรูปตรงกลางนะคะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวหันมาแพนด้านล่างด้านข้าง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดวทำไมเราสีเดียวกัน แดงไหนกัน <laughs> หรือจะแดงไหนมาเรามาดูกันดีกว่าอ่ะแนะนำหน่อยค่ะ
ขออนุญาตปิด สวัสดีค่ะ อเดลนฤมลพิมพ์ภักดี Miss Universe ภูเก็ตค่ะ
อ่ารู้สึก
เดี๋ยวก่อนยังไงคะชุด
ยังไงคะวายนัดกันมาสามคนแดงสามคนเลยพี่วีวีก็แดงเห็นยัง
อ่าเห็นแล้วอ่า
นะอ่ะอ่ะอ่ะใส่ใส่สะพายก่อนนะคะนิดนึง
ไม่ไม่รุนแรง
ไม่รุนแรงอ่ะใช่รู้สึกไงบ้างคะน้องเดลวันนี้ตื่นเต้นไหมได้ได้หลับได้นอนบ้างไหมต้องถามอย่างนี้
นอนบ้างค่ะ
เห็นว่าบินกลับไปหาทางคุณแม่เนาะเป็นไงบ้างคะ
อืมใช่เมื่อวาน ก็ไปเติมพลังแล้ว ไปกอดคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะอืม
เป็นเป็นพลอย เนาะพร้อมสู้เนาะ
สู้เต็มที่ค่ะ
เต็มที่เนาะโอเค
เวทีจักรวาลมาเลย
ป่ะเราสู้ไปด้วยกันนะพี่ก็จะสู้เหมือนกัน
ได้ครับ ได้นอนบ้างไหมคะ
เอ่อเขาเรียกว่างีบค่ะนอนน้อยแต่ได้นอนนะ
เอางีบพักสายตา เขาเรียกว่าพักสายตา
เหงื่อพักสายตาเหมือนกันแล้วก็พักสายตาโอเคเดี๋ยวพี่ปล่อยเราไปลงทะเบียนก่อนนะเจอกันขอบคุณค่ะนี่ลงกันต่อนะคะคุณพี่ระวังด้วยนะคะค่อยๆเดินลงเราเองก็ต้องระวัง
ใช่ ได้ค่ะ
<laughs> มา
เราจะโป๊เชะเลยหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวยมากเลยทุกคนพี่วีวีมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปทักทายนะคะสักครู่หนึ่งนะคะเขาถ่ายรูปกันอยู่เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่วีวีเป็นคนต่อไปมาเลยว้าวสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ
เดี๋ยวไปลงทะเบียนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เอา ยังต่อคิวกันอยู่เลยอีกสักพักเลยใช่แวะมาสัมภาษณ์กันต่อได้ไหมคะอ่า
อ๋อเหรอ
แต่แล้ววันนี้เปลี่ยนบทบาท
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ใช
แน่นอนบอกว่าวันนี้ใส่แดงกันสามคนเลยมีน้องเดลมีพลอยกับพี่วีนาโหรู้สึก
่ ค่ะ จริงเหรอ
ใช่เจ้าสิวันนี้เรานัดกันหรือเปล่าเราก็ไม่ได้นัดกันนะใจตรงกันสุดๆเลยใช่แล้ว
ปังมาก ใจตรงกันค่ะใช่ เพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ใส่ได้หลากหลายเทศกาลมากๆเลยใช่
จริงสวยมากทุกคนใส่แล้วสวยหมดเลย
ค่ะ สวยมากเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
แอร์สวัสดีนะ
สบายดีค่ะ
เดี๋ยวเอาลิปสติกมาให้ด้วยเดี๋ยวให้ทีหลัง
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดิน เดี๋ยว พี่ พี่วีนาจะไปลงทะเบียนก่อนนะ อืม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินกลับขึ้นไปข้างบนใน ชุมชนที่กำลังลงทะเบียน <laughs> เราไปดูบรรยากาศกันต่อนะคะ ทุกคนเริ่มมากันแล้ว เราก็ต้องไปชมกัน อันนี้คือตอนแรกตอนพลอยมามีอยู่แค่สามคน
ใช่ไหมตอนเช้าเลย
ตอนเช้าเลยพลอยมาก่อนเวลาแล้วก็มาอ่ะ เอ๊ะเรามาเร็วไปหรือเปล่า อันนี้ทุกคนก็เริ่มมากันแล้ว มีที่นั่งเขาเริ่มนั่งกันแล้วนะคะ นี่เลย ต้องต่อคิว
ประชาชนออกมามาครับ
อ่า อุ๊ย
เราก็เริ่มมีการถ่ายลงถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันเยอะมาก ขอโทษนะคะ ขออภัยด้วยสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้อ่ามาดูบรรยากาศนางงามนั่งกันนะคะ นั่งรอลงทะเบียนบางคนก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยนะคะ นี่เลย ทุกคนใส่มงกุฎสวยงามของจังหวัดจังหวัดของตัวเอง บวกสายสะพาย นี่เลย
ในตีมมาในตีมอะไรกัน
วันนี้ไม่มี concept look ด้วยหรอ วันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ฟรี แล้วแต่ขอให้เป็นตัวเองก็พอแล้ว ขอให้สวยในเวอร์ชันของเรา ทุกคนก็จะสวยในเวอร์ชันของเขานี่เลย ทักอ่ะถ่ายรูปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทักทายกล้อง สาม อ่า อืม อย่าลืมซื้อบัตรวันที่ห้านี้นะคะ รอบชุดไทยนะคะ ชุดประจำชาติของเรา ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรอย่าลืมรีบซื้อเลยนะคะ จะได้มาดูชุดจึ้งๆของทุกๆคน เราเองก็เป็นประเทศไทยเนาะเราก็ต้องชูวัฒนธรรมไทยด้วยการใส่ผ้าไทย ในวันที่ห้านี้นะคะ อย่าลืมกดตะกร้าซื้อบัตรนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมา pan bye bye กันทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวรอถ่ายรูปแป๊บนึง ขออนุญาตนะคะ
สวยมากอะเสิร์ฟทุกคนเลย
เสิร์ฟสุดๆทุกคน ทุกคนอย่าลืม bye bye กล้องไลฟ์หน่อยนะคะ ของทาง Miss Universe Hello
สวัสดีค่ะ Universe ฝากอำนาจเจริญด้วยนะคะ
ได้เลย ขอบคุณนะคะ อันนี้ลงทะเบียนกันยัง อันนี้ต่อแถวรออยู่ โอเค รู้ลำดับตัวเองกันเนาะ <laughs> อุ๊ย เหมือนเป็นคุณครู พอดีว่ามาเร็วเกินไปค่ะ ก็เลยเนาะต้องมา entertain มาเป็นพิธีกร <laughs> นี่เลย ทุกคนก็สวยมาก สวยฉ่ำสวย สวยแบบเกินไปอ่ะ วันแรกอ่ะ อืม
เนี่ยส่ง
เนี่ยขอส่องก่อนนะ มีใครที่น่าสัมภาษณ์อีกนะอืมมีใครกำลังเดินมาไหม คือบอกว่าแบบ ทางแฟนคลับก็มากันเยอะมาก คือคือเขามารอส่งเลยอ่ะน่ารักกันมากๆเลย มีพี่ๆที่ใส่เสื้อพี่วีนาด้วย ก็แฟนคลับพี่วีนาก็มา support น่ารักมากๆ คือจะบอกว่าแฟนคลับพี่วีนาคือน่ารักกับทุกๆคนเลย ก็มา support พลอยด้วย แล้วก็อีกหลายๆคนอ่ะ รักแฟนคลับพี่วีนานะคะ <laughs> เดี๋ยว นี่ อ่ะ เราจะทำไง เดี๋ยวเราคุยกับเพื่อนๆดีกว่า ใครอยากคุยกับพลอยบ้างไหม กิฟกิฟ <laughs> กิฟมาคุยหน่อย เหงา <laughs> มา มาคุยกันต่อ
คุยอะไร
<laughs>
คุยอะไรคะคุณพี่คะ
วันนี้เราแต่งหน้ากับช่างเดียวกันนี่ว่าใครสวยกว่ากันคะ <laughs> นี่
อุ้ย นี่สวยทั้งคู่ค่ะ
สวยทั้งคู่เนาะนี
นี่แต่สว่ยคนละแบบไงไอ้
สวยคนละแบบ
แต่งงมากเลยมาลงทะเบียนแล้วนี่แบบหาไม่เจอ
ค่ะไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไร
ใช่
อืมวันนี้เราคอนเซปต์ชุดหรือหน้าผมเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคน
ได้คิดมาไหม
เรียบหรูดูแพงแพงพอไหมคะ
แพงมากเลยสวยมากกี
มีการได้ถือแบบเช็คเวลามาว่าแบบเราต้องมาลงทะเบียนเวลานี้เวลานี้
มีไหมคะ
ก็เมื่อกี้ก็ไหว้เจ้าที่เรียบร้อยแล้ว
อ้าวไปแอบบนมาหรือเปล่า
ก้าวข้างไหนออกจากบ้าน
ขวาร้ายซ้ายดีกว่ากันค่ะก็เป็นคนเป็นสายมูอยู่แล้วนะก็ทำอะไรก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางมาอยู่
ไว้เจอที่เท่าจางอ่าอ่าพูดไม่ชัดนะคะขอโทษค่ะ
ใช่เจ้าที่เจ้าทางอะค่ะ
<laughs> โอเค
โอเคไปดูเพื่อนลงทะเบียนกันดีกว่าทุกคนมาเร็วมาเร็ว
ได้เลยอ่าอ่าเขาลงกันแล้วมาเร็ว นี่
ชี้ขิงชี้ขิงสุราษฎร์ธานี้
อามาแล ว
ฮัลโหลนี่นี่
อ่าขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello Universe ขิงชุติการสุวรรณคม Miss Universe สุราษฎร์ธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยรู้สึกไงบ้างคะ
เรียบร้อยค่ะใช่ค่ะ รู้สึกอ่านเอกสารยาวมากนะคะ สมองยังไม่ตื่นก็เลยแบบงงนิดนึงนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ ตื่นเต้นดีใจ
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่ใช่
เราจะได้มาอยู่ด้วยกันเก็บตัวยาวๆกันเลย
เข้าค่ายสุดๆเลย แล้วเป็นยังไงคะคุณพลอยวันนี้ทำไมถึงใส่ชุดแดงคะอ่ะสัมภาษณ์คืน
อ้าว เพราะว่ารู้สึกว่าสีแดงมันแบบเนาะจึงมัน power มันอ่ะแล้วเราล่ะคะทำไมถึงใส่ชุดนี้
Powerful อ่า พวกเราเป็นควีนเนี่ยมีความเป็นแบบนักรบแต่ไม่นิรนาม เพราะมีชื่อชุติการสุวรรณโคตรเออเลิ
ว้าวเลิศมาก
ศ
พี่ขิงเขาเป็นตำนานนะคะ พี่ขิงเขา speech ทั้งดีที่ยังมีลมหายใจ
ที่ยังมีลมหายใจ
<laughs> แล้วเขาคือเดินแซบเหมือนพริกขี้หนูเลยใช่ไหม
อ๋อถูกต้องค่ะ
เขาเป็นชื่อเล่นของเขาเลยอืม
ถูกต้องขอบคุณมากนะคะ ก็ต้องรอดูพลอยอมองดินกราเซ่เนี่ยค่ะแบบ
อุ้ยอุ้ยพูด
กราเซ่
พูดถูกด้วยอ่ะ
อ้า
อุ้ยเก่งว่ะ
บงชื่อกมงตะเลบูสุดอ่า
อ่า เอ้ย
มีแต่คนสูงนะคะ ช่วงนี้ประเทศไทยมีแต่คนสูงค่ะ
<laughs> อ่าใช่
อ่า
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ Angie Angelina Skywalker Miss Universe สุพรรณบุรี
อ่ ลงทะเบียนพร้อมๆกันเลยนะใช่รู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ใช่ รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เข้ามาประกวดเวใหญ่อีกรอบค่ะ แล้วก็คราวนี้พร้อมมากๆเลยค่ะ
ไปเตรียมตัวมายังไงบ้าง ไหนบอกสิ
ค่ะ ก็มีอืมสองปีที่ไม่ได้ประกวดนะ ก็มีออกกำลังกาย เรียนภาษาไทยเพิ่มขึ้น เรียนเกี่ยวกับ
อืม
speech เพิ่มขึ้น อ่านหนังสือมีความรู้อะไรแบบเพิ่มขึ้นค่ะ
เก่งมาก อ่าเก่งมากเลยจริง ๆ พูดภาษาไทยดีมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ไปพัฒนามาเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เหมือนเราเคยเดินแบบด้วยกันมาด้วย
ใช่ จะบอกว่าเคยเดินแบบกับน้องแอนจี้มานะคะ
ใช่
สมัยหลายปีที่แล้วเนาะอืม
ใช่ใช่ค่ะ
น้องก็เคยเป็นนางแบบด้วยนะ
มีแต่นางแบบเนาะกองนี้เออเล
สวยสูงดูสิอยู่ข้างๆคือสูงมาก
ิศ
ต้องเขย่งอ่ะ ขอเขย่งหน่อย <laughs> สวยสุด นี่เลย พี่ขิงโอ ไม่เป็นไรไม่น้อยใจนะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูไหม
อะอยากฝากอะไรถึงคนดู
ก็ ติดตามและเป็นกำลังใจแล้วจอยจอยม่วนๆไปกับพวกเราเนาะก็หวังว่า journey แบบอาจจะไม่แบบไม่มีตึงเครียดเกินไปไม่ได้มาเข้าค่ายแต่แบบว่าเรามีความสนุกสนานจากกิจกรรม
ถูก
แล้วก็สาวๆนะคะ ที่พร้อมเสิร์ฟ
ถูกต้องค่ะพร้อมเสิร์ฟ
กับพวกเราค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ฝากไหมคะ สักหน่อย
ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แอนจี้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีแค่ ยี่สิบสอง วันในการประกวดนะคะ เราก็จะสู้ไปด้วยกัน แล้วก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่ทุกๆรอบเลยค่ะ
อ่ะเลิศมากเลยทุกคน ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Have a good day บ๊ายบาย อ่ะเพื่อนคนอื่น อ้าวพี่แชมป์ไม่ไม่ทำงานแล้วเหรอ อ้าว อ้าวพี่แชมป์ใช่น้องเฉยเลย
เอ้า ไม่เป็น ไม่ไงก็แบบว่าให้หนูหนูเป็นคนแรกที่มาลงทะเบียนก็เลยแบบว่า
แซวแล้วแซวแล้ว อ่า ก็เลยแบบ
ให้หนูแบบว่าทำพิธีกรภาคสนามเลย
ตกแตะ อ่า อุ๊ย จะบอกว่าสองคนประกบแล้วค่ะ สองคนใส่ชุดสีแดง เราใส่สีแดง
แล้วเราจะไปยอมได้หรอ
เราต้องไปค่ะเราต้องสู้ค่ะ
เราก็ต้องเข้าด้วยหรือเปล่า
นี่ค่ะกำลังเดินไป
เราก็ต้องเข้าด้วยหรือเปล่า
อุ๊ยเขาเดินไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เราพอเราจะไปปุ๊บเขาเดินไปแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะ เผื่อจะได้ประกบสามคนสีชุดสีแดงโหจึ้งๆไปเลย <laughs> อุ้ย นี่เดลก็สวยชีเสิร์ฟค่ะ จึ้งมาก จึ้งสุดๆ อืมมีการส่งสายตามาแล้ว เขาให้เรียกเรามาแล้ว
โอเคนี่เดี๋ยว น้องๆร่วมถ่ายภาพกันสามคนนะครับทุกคน สีแดงทั้งสามคนเลยนะครับ ปึ้ง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน วันนี้กับการเข้ากองวันแรกนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คือวันนี้น้องๆทุกคนมาในลุคที่สวยกันมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมเดอะ Golden Tulip นะครับทุกคนวันนี้เป็นการเข้ากองวันแรกนะครับ น้องๆมา กันแต่เช้าเลยเสิร์ฟทุกลุคสวยจึ้งมาก สวยมากทุกคน คือวันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ๆสื่อเยอะมากนะทุกคน วันนี้สื่อมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบหรือชื่นชมหรือเชียร์ใครก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมีให้ดูบรรยากาศยามเช้าคร่าวๆ สวยมาก นี่ สวย นี่นะครับ นี่พี่ๆสื่อก็มากันเต็มเลยวันนี้ แล้วก็น้องๆกำลังรอลงทะเบียนกันอยู่ ก็วันนี้น้องๆเราเปิดลงทะเบียนกันตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเลยนะครับทุกคน ก็คือวันนี้ก็คือจะมีการทยอยกันเข้ามา นี่ก็เป็นน้องๆเซตตอนเช้าด้วยที่มาแบบกันแต่เช้าเลย นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศแต่เช้า เราก็จะพาไปชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ในการลงทะเบียนวันนี้ก็น้องๆทุกคนคือมาในลุคที่แบบเสิร์ฟสวยมากบอกเลย นี่คือสวยทุกคนอาจจะดูคนยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าน้องๆก็ทยอยกันเข้ามานะครับ ทุกคน นี่ก็มีทั้งคนที่กำลังลงทะเบียนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชม ดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงบ้างบรรยากาศ นี่นะครับบรรยากาศนี่ก็มีน้องๆกำลังลงทะเบียนกันอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่า สวยงามมากลุคทุกคนคือจึ้งมากวันนี้ นี่นะครับเดี๋ยวก็เราไปดูบรรยากาศกันนี่น้องๆก็มีการถ่ายลงถ่ายรูปกันนี่น้องวีนากำลังจะมาลงทะเบียนนะครับ ทุกคนต่อคิวลงทะเบียน อ่า เรา รับช่วงต่อเลย
อ๋อ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning Universe ค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่วันแรกนั่นเองของการเข้าเก็บตัว Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เนี่ยลุคเช้าของสาวๆ เป็นยังไง ถูกใจทางบ้านกันไหมคะ บอกเลยว่านี่แค่น้ำจิ้ม เพราะว่า main course ยังไม่มาอ่ะ น้ำจิ้มวันแรก หรือบางคนอาจจะเสิร์ฟ main course วันแรกก็มี เพราะฉะนั้นรอติดตามชมกันได้เลย Day one นับกันต่อไปค่ะ มีใครมาอีกสวัสดีค่ะอายสวัสดีค่ะ สวยมากเลย
มาพอดีเลย
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้มาถึงก็ตื่นเต้นเลยใช่ค่ะ
ตื่นเต้น อ๋อ
เข้ากองมาแรกก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคนนะคะใช่
อืม จะบอกว่าเรากำลังรอลงทะเบียนกันอยู่เลยค่ะ วันนี้คือสาวๆมากันแบบ
ใช่ค่ะ
เริ่มครบละ คือกองนัดเก้าโมงถึงเที่ยง
ค่ะ
ให้เลือกเองว่าจะมาเวลาไหน
ใช่
อ่า
ตอนนี้
มีเลิกไหมคะ
กำลังจะครบแล้วมีเลิกค่ะหนูก็มีเลิกเหมือนกันใช
ของ มีใช่ไหมเหรอคะ กี่โม่งคะ
เก้าโมงสิบเก้าค่ะ
เก้าโมงสิบเก้าอ่าฉ่ำมีค่ะ
นี่บอกเวลาเลย พี่สาวมีเลิกไหมคะ
พี่สาวลงเก้าโมงเก้านาทีค่ะ
ไอ้ทุกคนมีเลิก
เลขเก้าค่ะ
เลขเก้าเลขสวยค่ะอืม
ฉ่ำมากวันนี้สวยมากค่ะ
ช่ำค่ะขอบคุณค่ะพี่สาวเหมือนกันสวยมาก
ขอบคุณมากค่ะ อ่ะมาเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ไปค่ะ
ตรงนี้น่าจะสัมภาษณ์กันหมดแล้วใช่ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ นนทบุรีโอ้โห เจ้าหญิงมาละ สุดๆเลยค่ะ ไม่อยากยืนข้างนะวันเนี้ย ชุดมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
แรงบันดาลใจมาจากเอ่อความฝันในวัยเด็กค่ะ อยากเป็นเจ้าหญิง
อ่า ความฝันในวัยเด็กอยากเป็นเจ้าหญิงอยากเป็นเจ้าหญิงอะไร
อยากเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ
เอลซ่า อุ้ยได้อยู่นะ เอาดีๆ สวยค่ะ สีแบบฟ้าแบบเย็นๆเลยนะคะ วันนี้มีเลิกไหมคะ
อ่าถือฤกษ์สะดวกค่ะ
สะดวกก็คือตอนไหนมาตอนนั้น
ของแรงมาก
คิดว่าเลิกนี้น่าจะเหมาะสุดนะคะเออ
ค่ะฤกษ์สะดวกค่ะพี่มา
โอเค
ฝากติดตามเนยนนท์ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้สาวๆกำลังทยอยมากันแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วีนาภาคสนาม พาไปชมกันดีกว่า ไปต่อไหมคะ ระหว่างรอนะคะ ที่เห็นถืออยู่คือบัตรประชาชนนะคะ เอามาลงทะเบียน จะมีมุมถ่ายรูปอยู่ทางนู้นนะคะ สวัสดีค่ะ ตากล้องของเรานี่ก็เป็นหนึ่งในตากล้องกองนะคะ พี่เจมส์นะคะ รูปดิฉันสวยไม่สวยพี่เจมส์นะคะ <laughs> สวยค่ะชมอย่างเดียวค่ะชมอย่างเดียวค่ะ มากันต่อ แล้วก็จะมีทีมวิดีโอนะคะ อยู่ตรงนู้นถ่ายน้องเดลอยู่เลยนะ โอ้ยสวย งงมากใช่ เพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีของไฟ ไฟมันร้อนแรง เรามันสาวร้อนแรงใช่ไหมแต่ละคนใส่แดงก็คือ และต่อไปก็คือพี่แทนนะคะ อ่า วันนี้เดี๋ยวพี่แทนลงรูปวีนานะคะ ทุกคนจะได้ตามถูก
รอถ่ายรูปเนี่ย
เอาเราถ่ายรูปหนูเหรอ อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปนิดนึงคุณส้ม ยังไงบ้าง อ่ะเราทักทายให้เห็นทุกคนในกองนะคะ อ่ะเดี๋ยววีนาต้องไปถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเรารับช่วงต่ออ่ะให้แองจี้แองจี้มาเป็นพิธีกรต่อมามามา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันแรกที่เข้ากองนะคะ
ไปเราไปเดิน
โอเค
พาทัวร์ดีกว่า ตรงนี้เราคุยกันละ
ไป โอเคค่ะ ไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ โอเค มิลลี่ มิลลี่ Thank you. So do you. Um, so do you want to talk to the fans? How are you feeling?
I'm very nervous, but I'm super excited. This is like, I've been thinking about it a lot, and three weeks is like a long time, but I feel like it's a very good opportunity for me to learn as much as I can, and it's just gonna be the best experience I could ask for.
Mm-hmm.
I have fake teeth.
How old are you?
It's really hard to talk. Um, I'm eighteen.
อุ้ยน้องเด็กมากอายุแค่สิบแปดแล้วอันนี้คือครั้งแรกที่เข้ากองใหญ่นะคะ ฝากให้ทุกคนเอ็นดูน้องด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ามีคนทยอยกันมาเรื่อยๆละ
ได้ค่ะ คือวันนี้คนมาเยอะมากๆเลยค่ะ มาต้อนรับนางงามนะคะ
คือคึกครื้นสุดๆอ่า
โอเค ถ่ายรูปกันอยู่ ตอนตรงนี้น่าจะถ่ายรูปกันอยู่
อ่าอยากสัมภาษณ์ไหมเอ่ย
สัมภาษณ์ไหมคะ มาเลยค่ะ
เข้าไปเลย
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เจเจนะคะยานิสาชนหามิสยูนิเวิร์สกาฬสินธุ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงฟ้าชิโนไทยศรีสุข มิสยูนิเวิร์สแพร่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างวันนี้
ค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
ตื่นเต้นเหมือนวันแรก ตื่นเต้นเหมือนวันแรก
ก็แอบตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ตื่นเช้าด้วย
เออใช่ตื่นเช้า
วันนี้เตรียมพร้อมมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ลอยแล้วค่ะ วันเข้ากองแล้วต้องลอยแล้ว
ก็ขอ เก้าสิบเก้าจุดเก้า แล้วกันเหลือไว้นิดนึง
อันนี้เป็นการเข้ากองครั้งแรกของเราสองคนเลยไหมหรือว่า
ใช่ของหนูครั้งแรกเวทีแรกค่ะ ใช
อุ้ย่
ของหนูก็ครั้งแรกเหมือนกันเลย เป็นเวทีแรก เปิดประสบการณ์เหมือนกันค่ะ
ทุกคนฝากฝากเป็น
กาฬสินธุ์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากกาฬสินธุ์แล้วฝากแพร่ด้วยนะคะทุกคน
ฝากแชร์ด้วยนะเจ้า
ค่ะมีอะไรที่จะบอกกับแฟนๆอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยววันนี้เอ๊ะในวันที่ห้าใช่ค่ะ วันที่ห้าฝากเข้ามาดูกันด้วยนะคะ เข้าเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็ฝากเอ่อทุกคนติดตามเบื้องหลังด้วยก็แล้วกันเป็นช่องแบบว่า TikTok ไอ จี อะไรอย่างงี้ ฝากได้ไหมคะอันอันนี้ช่องฝากได้ค่ะ อ่า ไอ เอ็น จี ไอ เอ็น จี หนึ่งศูนย์สองนะคะ เป็นช่องต่อต่อแล้วกัน แต่พูดชื่อเต็มไม่ได้
ของของหนูก็เป็นตอตอแล้วก็อจเลย ก็คือ J E Y underscore Y S ค่ะ
ขอบคุณ
ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ โอเคไปต่อมีใครอีก โอเค ไปดูตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มีนางงามหลายๆคนนั่งรอลงทะเบียนอยู่ค่ะ ไปสัมภาษณ์คนที่นั่งรอลงทะเบียน อุ้ยสวยมากภูเก็ต
อันนี้นางมาจากวรรณคดีหรือเปล่า
คือหนูหนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูไม่สูงในชีวิตนี้เลย
สวยมาก
แต่ว่าวันนี้หนูรู้สึกว่าหนู
คือ
คือ
แต่สวยสวยจัง
ขอบคุณค่ะ
เครื่องหัวเอยใด
วันนี้รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆวันนี้โอ้สวยกันมาก นึกว่า final แล้วค่ะทุกคนขึ้นหน้าขึ้นเครื่องฉ่ำกันสุดๆคือ
ได้ลงทะเบียนหรือยัง
ยังค่ะต่อแถวอยู่พี่สื่อเรียกไปถ่ายรูปก็ต่อแถวแล้วต่อแถวอีก
เออต่อแถวอยู่ อ่า
ก็เลยยังไม่ได้
<laughs> วันนี้จะได้ลงทะเบียนไหม
ได้ได้วันนี้ต้องได้ ใช่ค่ะครั้งแรกในชีวิต <laughs> ก็เลยยังยังงงๆอยู่ว่า เอ้ยต้องต้องทำอะไรยังไงบ้าง แต่ก็ดูเพื่อนแล้วก็ทำตามเพื่อน
<laughs> ทุกคนฝากติดตามเพจ Miss Universe Thailand ด้วยนะคะ ในทุกช่องทางค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนางงามทั้ง
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด คนเลยนะคะ คิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์หลายๆเซอร์ไพูรส์แน่นอน
ถ ก
เพราะว่าอันนี้คือ New Era นะคะ ไม่เบาแน่นอนค่ะ
รอดูว่าเก็บตัว ยี่สิบสอง วันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง แล้วก็ความสนุกจะเป็นยังไงนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ